สวัสดีค่ะ จากเมืองโรเตนเบิร์กเราก็จะพาไปต่อกันที่ปราสาท Neuschwanstein กันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นเราก็กรอกเข้าไปใน GPS เลย ไปที่ Neuschwanstein โดยที่จะใช้เวลา 30 นาทีเท่านั้นเอง ระหว่างเดินทางเราก็ผ่านเมืองน่ารักน่ารักเมืองนึง ซึ่งไม่แน่ใจว่าชื่อเมืองอะไรเนาะ และจากนั้นเราก็ขับไปตามทางออโตบาน นี่ไม่ใช่รถเรานะ รถคนข้างๆ และสุดท้ายเราก็มาถึง Neuschwanstein แต่เป็นที่จอดรถก่อนนะ จากที่จอดรถตรงนี้เราก็มีทางเลือกว่าเราจะขึ้นไปที่ปราสาทยังไง โดยที่มี 3 ทางก็คือขึ้นโดย shuttle bus หรือว่าขึ้นโดยรถม้า และทางสุดท้ายก็คือเดินขาขึ้นไปเลย วัยรุ่น 90 อย่างเราก็เลยเลือกวิธีเดินขึ้นไปเลย ซึ่งเขาก็บอกว่าใช้เวลา 30-40 นาทีเลย เราลองไปดูกันดีกว่า เริ่มต้นเราก็ต้องเริ่มเดินเลาะโค้งไปมาเพราะเป็นทางขึ้นเขาเนอะ จะคดเคี้ยวนิดนึงแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลย
ก็ได้เห็นสิ่งที่เป็น highlight of the day เหนื่อยมาก แต่คุ้มค่า
เดินจนเอ็นยึดแล้วค่ะตอนนี้
ตอนนี้ข้อเคล็ดแล้ว
แต่วิวสวยนะ แล้วก็โรแมนติกมาก หมอกเต็มเลย
เราก็ได้ชื่นชมวิวปราสาทกันไป ส่วนใครที่เข้าไปดูด้านในเขาก็ไม่ให้ถ่ายรูปเอาไว้เนอะ เราก็เก็บความทรงจำเอาไว้ด้วยตากันเองละกัน และจากนั้นวันรุ่งขึ้นเป้าหมายถัดไปของเราก็คือพระราชวังลินเดอร์ฮอฟ ซึ่งจากที่พักของเราใช้เวลาเดินทางถึงประมาณ 48 นาทีทีเดียว แต่ว่าในระหว่างการเดินทางก็มีวิวที่สวยมากโดยเฉพาะตรงนี้ ที่เราต้องผ่านออสเตรีย และเราได้เจอทะเลสาบแพลนซี ซึ่งเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยมาก ถ้าใครไปขอให้แวะถ่ายรูปตรงนี้ได้เลย และเราก็มาถึงลินเดอร์ฮอฟในที่สุด ก็แอบเสียดายนิดนึงที่ฝนตก แต่ว่าก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบดีเหมือนกัน งั้นเราก็ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆของที่นี่เลยแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมืองอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ